สวัสดีครับ วันนี้ มาเคลียร์โค้ด รูปไฟ วี เอส ซี ขึ้นค้างนะครับ หลังจากลูกค้าเอาไป อุบัติเหตุมา แล้วก็มีการเปลี่ยน คอม้าไป แต่เมื่อมีการตั้งศูนย์ใหม่แล้วพวงมาลัยไม่ พวงมาลัย มีการ setup ใหม่ จึงจำเป็นต้องมีการ ปรับตั้งใหม่นะครับ ก็เข้าไปในฟังก์ชัน ของรถนะครับ เอส ยู วี นะครับ รุ่นนี้เป็น Fortuner ปี สองพันสิบ ประมาณ สองพันสิบสาม นะครับ รุ่นนี้มี วี เอส ซี ด้วย ก็เลือกมี วี เอส ซี กำลัง เข้าไปสื่อสารกับรถยนต์ จากนั้น เราก็เลือกตัว วี เอส ซี ครับ เอ บี เอส วี เอส ซี และ ที อาร์ ซี มาดู ตอนนี้มันเป็น current โค้ดนะครับ ดูจากตัวนี้ ทีนี้โค้ดตัวนี้มันขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการ ปรับตั้งศูนย์ที่ยัง อพอหลังจากปรับตั้งศูนย์แล้วเนี่ย เราต้องมา calibrate ใหม่นะครับ มันจะถึง ทำงานได้ปกติ ส่วนวิธีการ Reset Memory นะครับ ก็ต้องมา Reset Memory ก่อน มันจะขึ้น เอ บี เอส อี ซี ยู Yaw Rate แล้วก็ G Sensor นะครับ แล้วก็ทำ process ต่อไป มันบอกให้ตัว รถยนต์น่ะหยุด แล้วก็ Engine on อันนี้เรา next ไป เพราะว่ามัน on อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ มันบอกให้ turn ignition off switch waiting สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ turn ignition on reset complete จะเห็นได้ว่าตัว ไฟตะกี้ที่มันค้างนะครับ ตอนนี้มันดับลงแล้ว ต่อไปเราก็จะเป็นเข้าไปใน test mode นะครับ กด test mode แล้วก็กด next ต่อไปให้มัน process ทำงานต่อไป ในหน้าที่นี้มันบอกให้ กำลังเข้าไปใน test mode ฟังก์ชัน test mode นะครับ เป็นของ เอ บี เอส อี ซี ยู และก็ Yaw Rate Sensor G Sensor นะครับ ก็กด next ต่อไปนะครับ ตอนนี้ใน Vehicle ในโปรแกรมบอกไปว่าให้รถจอดเฉยๆ แล้วก็ อยู่ในพื้นระนาบนะครับ Steering ต้องอยู่ใน ลักษณะตรง แล้วก็ Parking อยู่ใน เกียร์เข้าอยู่กับ P นะครับ Engine not run นะครับ Engine ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ Ignition on นะครับ เรากด next ทีนี้จาก process นี้มันจะทำให้ตัวไฟกระพริบใหม่ ไฟระบบเช็คโหมดขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะ ไปทำการ calibrate ใหม่ เสร็จแล้ว process ของทางตัวรถเองมันจะ ทำการ calibrate ของตัวมันเองนะครับ จากไฟเดิมที่มันกระพริบอยู่นะครับ จะมี เอ บี เอส กระพริบกับตัว บี เอส ซี กระพริบ ตอนนี้มันได้ดับลงแล้วเพราะว่าตัว process ของการ ทำ reset ใหม่อ่ะมันทำการ complete ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ปัญหาไฟโชว์จะไม่ขึ้นนะครับ ไฟโชว์จะดับลง ครับ ตอนนี้รถยนต์ได้สตาร์ทติดแล้วนะครับ ไฟตัวนี้จะหายไปนะครับ และทำงานปกติ ตัวนี้ก็จะมาดูค่า Data หลังจากตัว setup ใหม่ ตัวนี้นะครับ Steering Angle ตัวนี้ ก็จะ อยู่ลบ หนึ่งจุด องศา มันเอียงนิดนึง นิดเดียว อันนี้ศูนย์แล้วนะครับ อันนี้เป็นการ reset ใหม่นะครับก็กด วี เอส ซี off Tracking off ออกจะขึ้นมา อันนี้ใช้ฟังก์ชันนี้ใช้ในกรณีที่ ขึ้นเขานะครับ ที อาร์ ซี off นะครับ อันนี้ก็เป็น process การทำงานของ รถยนต์ Fortuner ปี สองพันสิบสาม นะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ